นู่นหายนู่น เออ
เฮ้ยคิว
ยัดไอ้ตัวกลางก็ไอ้พวกนี้ก็สลับไป
มันมีเขียนอยู่นะหนึ่งนะ
หนึ่งอยู่ฝั่งนี้เลยหนึ่งสั้น
สลับมาเลยเนี่ย เออสลับไปเลยสลับมา
เฮ้ยอันนี้ เอาใส่หนึ่งก็ดิใส่หัวนู้นก็ดิ
ก็หนึ่งสองสาม นี่นะตัวนี้ได้เนี่ย
นู่นน่ะนู่นมันเขียนหนึ่งนั่นน่ะ
ใช่แล้วแล้วงั้นน่ะ
อันนี้มันก็ต้องกลับไปนู่นต้องตัดที่นี่
อันนี้มันต้องตัดฟังไว้ก่อนอันนี้มันต้องตัดไง
อ๋อ
ต่อนี้ใหม่ใส่ใส่นู้นมาก่อน
ตัดก็รู้เรื่องแล้ว
เออใส่หนึ่งก่อน
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มันก็มั่วแล้วนี่ตัวนี้ใช่ไหม
อันนี้แผ่นไหนเนี่ยมันมีเลขเขียนไหม
อันนี้มันนี่
ก็หนึ่งสอง
ไม่ใช่แล้วอันนั้นมันยื่นไปนู่นนะไม่ใช่แล้ว ตรงนู้นต้องต่อสั้นดิ
อันนี้มันมันอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่า
อันนี้ฝั่งนี้
ตัวสั้นมันอยู่ต่องูนะ
ไม่มันยื่นออกไป เจ็ดสิบเซนนะ
อ๋อ
ก็ตรงไอ้คิวก็ยื่นไม่เหรอนะคิวต้องตั้งดิ
น็อตอยู่นี่พอดีเลย
น็อตมันอยู่นู่นน่ะมันอยู่ฝั่งนี้
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
กลับด้านหรือเปล่า
มันสั้นแล้วนะถ้าอยู่งั้นนี่นี่ก็ลูกน็อตดูนี่
เห็นไหมล่ะมันยื่นเจ็ดสิบเจ็ดสิบอ่ะ ไอตัวเนี้ยมันอยู่นู่นหรือเปล่าที่มันดามไว้อ่ะไหนพลิกดิ
ตัวดำไม่ได้เอามา
อันนี้อยู่นี่นี่
อันนี้มันอยู่นี่
ไอตัวยาวเนี่ยอยู่นู่นนะ
นู่นน่ะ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 นอนอยู่นู่นน่ะ
ไปดูดิ นู่นน่ะตัวยาวนู่นน่ะนี่วาง
อ่ะ
ไม่ใช่แล้วอันนี้มันน่าจะนี้
หลบอย่างงี้อย่าไปขวางเรา
เลยเราแทงเขาดีกว่า
อันนี้น่าจะตัวนี้เพราะมันยื่นเจ็ดสิบเจ็ดสิบเนี่ย
นู่นน่ะนอนอยู่นู่นน่ะ
ไปเรื่อง
ถอยถอยถอย
เออเนี่ยใส่ได้เลย
อ่าถูกต้อง
เออตัวต่ออยู่ในมือ
ชัดเจน
เอาเอางัดขึ้นมันก็โผล่ดิ
วันนี้ยอดกาวเลย ยอดกาวเลย ยอดกาวเลย
แล้ว
เสร็จยังเช็คดูให้ดีเลยมันยุบก็ซ้ำเลย ทีเดียวเลยเดี๋ยวขัดต้องเก็บให้ละเอียดเลย
อืม
แล้วข้างในด้วยมันยุบก็
ยืนเจ็ดสิบไม่ใช่เลย
หยอดเลยเดี๋ยวได้ขัดทีเดียว ตรงไหนแล้วแหงก็ให้กลางแผ่นแล้วหยอดหยอดหน่อย
เล่นอยู่นอกเปล่า
กี่สองฝั่ง
ริมนู้นด้วยหยอดเลย
ไปสองฝั่ง
เอาอันนี้ก่อนเดี๋ยวมึงจับไว้
รู้ป่ะ
เห็นแล้วนะ
ได้ได้ พอดีเลยเนี่ยพี่ ร้อย
ตอนนี้เรากำลังเร่งครับให้ทันเวลา ตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งวันครึ่งแล้วครับที่มาอยู่หน้างาน ทีมงานก็กำมักกำเม่นครับ ช่วยกันนะทุกคนไม่มีใครว่างสักคน ต่างทำหน้าที่กันหมดทุกคน
เอานิ้วลองมาเดี๋ยวหัวนอนก็บีบ
คนอุดก็อุด คนทำโครงสร้างก็ทำโครงสร้าง
ไม่ตัดแล้วไปไหนอ่ะ ไม่ใช่น็อตอ่ะ
อาจจะเป็นคลิป
ใส่น็อตด้วยก็ได้
ตรงนี้เหลือเยอะไหม เหลือเยอะไหม
โอ้ยเชือกขึ้นอย่างเดียว หน้าเดียว
คลิปไม่เด่นครับแต่อยากให้เห็นวิธีการทำงาน
ไปยอดหน่อย เขาต้องตัดนั่นหน่อย ยอดเลยไอ้คิวคิวแยกไปยอดเลยเขาต้องตัดเลย
ไปไปยา
ไอ้เพจมันตึงว่ะ ไอ้ ไปตั้งใส่ลม ใส่ไม้ลมเส้นเลย ช่วยเขาหย่อยหน่อยนึงเดี๋ยวเขาปาดนู่นก่อน
หย่อนสายไฟเหรอ
เอเอไป มอบเอเอไปไม่ยอดไปไกลเลยเอาเส้น
หย่อนสายไฟ
บอยไปช่วยเขาจับมอบหน่อย โอ้เอาไม่เก็บก่อน
กันลมไง
เศษไม้ใส่กุดนี่ ไม่ได้ เป็นกุด
ตัว
ไม่ใส่
ทำไมพี่ ดูก่อน
อยู่แล้ว
ผมต่อให้พี่ดูก่อน
เศษไม้ของ
อันนี้มันเป็นยังไงต้องตัดอะไรวะ
อันนี้พอเราใส่ลูกนั้นก็เข้าฉากเลยใช่ไหมเราวัดมาเลยนะ ใช่ไหมอ๊อฟ อันนี้พอใส่ลูกน็อตมันก็ลงฉากของมันเลย
ใช่เพราะว่ามัน
พอวัดเราจับมาหมดแล้ว
มันจับมันหมดแล้ว
อ๋อ
แต่ไม่หนีเบา
อันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆเห็นว่าเราไม่ยังไม่ได้ใช้ฉากจริงๆแล้วคือเราถอดออกมานะฮะทางทีมงานถอดออกมา พอใส่ลูกน็อตก็คือคือร้อยน็อตมาตั้งแต่เริ่มจาก โครงการมาแล้วครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสบายใจได้ เพื่อนๆดูในคลิปอ่ะบางครั้งอ่ะ
หลังคามันก็จะมีฉาก
อาจจะมีการ ลด แต่เดี๋ยวเราจะจับใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเช็คถึงเช็คอีกครั้งหนึ่ง
แล้วหัวไหนมันได้
เอาหัวนุกมาตัด
หัวนี้มันเจาะแล้วอะ
หัวนั้นเจาะแล้ว
ตัดหัว
จะตัดหัวนะ
ตัดหัวนี่แหละ
ตัดหัวนี้ดิไอ้นี่อยู่นี่นะ
เนี่ยเรืออยู่นี่ปลั๊กอยู่นี่พอดี
ปักอ่ะ ปัก
ฉากนี่เนี่ย
วัดบนวัดล่าง
วัดปัก
ห้าเมตรเก้าสิบสี่เนาะผมบอกไว้อยู่นะ
เอาแล้วนะ
เอา
สี่เก้าเจ็ด
บนล่างไง
กินยานั้นไปเปล่าวะ
ไหนนะเส้นนะ
เล็งเอา
นี่เลย
โอ้โหฉากไม่มีเลย
วัดสองหัวเลย
วัดสองหัว เฮ้ยแล้วพุกพอดีอย่างเงี้ยเนี่ย ต้องล้อพุกออกปะเนี่ย
บล็อกน็อตกระเบื้องบล็อก
ตัดไปเลยก็ได้นะไม่โดนนะ
บิดสายด้วยคิว ตอนนั้นมึงดึงขึ้นไปแล้วก็บิดไปด้วยเลย
อย่างวะ
ตกใจอย่าตกใจ
ครับคอยจะลงข้างล่าง
เราก็บวกนี่ไปเลย แล้วบวกไม้ไปเลยนะ ว่าตัดอะไร
อันไหน บวก อันนี้มันถึงไหนวะเนี่ย สามตัวไหม
ทางฝั่งนู้น
กลางเขาเนี่ย
อันนี้ก็หมุนใหม่ เดี๋ยวว่าบวกไม้ มึงเอาไม้มาใหม่ใช่ไหมเนี่ย
เอามาใหม่
ไม้ใหม่ใช่ไหม เออก็วัดอันนั้นมาแล้วก็บวกไปเลย ใส่นี่ก่อน
ใส่ไปเลยผมวัดแล้วผมวัดแล้ว
หมุนใหม่ปะ
หมุนได้ดิ
หมุนไงวะเนี่ย นี่เข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย
ลงน้ำไปก่อน
ได้ดีดีดี
ลงน้ำลงน้ำนู้น
ยิงไม่ดียิงให้เสมอค้อนค้อนเคาะด้วยร้อยเอาค้อนเคาะด้วย มันเสมอพื้นรถ
ไปไม่ได้เนี่ย
ยิงไม่จมด้วยมันเป็นไม้มะค่า
เดี๋ยวให้เขายิงไป
ถึงยัง เร็ว ถึงยัง
แดงอย่าดูขวดพลาดนะ
ตึ้ง
เด้งนู่นนะ
เฮ้ยน้ำได้อยู่ตอนนี้
ทำได้แต่ข้างล่างดูได้หรือเปล่า
อะไรไม่รู้อะ
เติมน้ำเพิ่มมาเนี่ย
เป็นไม้เสียบปลาข้างล่าง
โต๊ะนี้ไม้ปานไม้ขึ้นเซล
ได้สีแดงเลย
ย่างแม่งเลย
โหดร้ายว่ะ
อย่าไปกลัวมัน
พี่ไม่เอาลงน้ำผมไม่ว่านะถ้าลงไปแล้วหลับนี่ขึ้นไม่ได้นะ
อย่าไปกลัวมัน เดี๋ยวรอก่อน
ลงเหล่าเลยเนี่ย
ลูกจ๋าอยู่ไหน
น็อตน็อตน็อต
นิดนึง
ใกล้กว่าเดิมครึ่งเซน ลงรูไหม
นี่มันใหม่
ใหม่เลย มันมีรู ใหม่ไม่มีรูสว่านไป
อยู่ข้างล่างว่ะ
ตรงไหนยังไงสว่านใช่ไหม
ห้าศูนย์เนี่ยวะ
สว่านโอ้แป๊บนึงแป๊บนึงรอก่อน
รูเดิมนะ รูเดิมนี่มันเอาของเดิมมาเลย ได้ ได้ได้รูเดิม ได้ ได้เดี๋ยวไปเจาะฝั่งนู้น มันของมันเลยอ่ะ
มีรูด้วย
ของมันมาตั้งแต่เมื่อวาน
เฮ้ยกลับกลับหัว
ค้อนค้อนค้อน
ค้อนมือตอกแล้วดูแล้วไม่เข้าอ่ะ
ใช้ใช้
แดงค้อนให้ผมไหม
ใช้งานอยู่กับพี่
ไปงานมือ
พวกอะไร
มือตอกใจที่มีคล้องทำไมล่ะ
ได้ไหม
แดง พี่ยิงก็ผมว่าผมว่าได้
ได้ได้
ประกบพี่ยิงก็เลย เดี๋ยวมันตัดตรงพี่บอยเนี่ย เออแหละ
ช่างมันบอกว่า
โอ้ยเดี๋ยวไปแจ็คกูลงไปน้ำไปหรือเปล่าวะ
ก็นั้นมันเอาฝั่งเดิมไง
ไปยัง
เอา ไล่มันอะ
ไป
ขึ้นหน่อยไหมเอา
มอบที่ตีเราก็ใช้ไม้หนานะครับ
นี่มันก็ตัดตรงบอยเนี่ยอ่ะอ่ะไปยิง
จอดไหนนะ
เฮ้ยไว้ตัวเสาเสานี่ไว้ เสานี่ พอนี่พอ เชือกว่ามันจะพัง
เฮ้ยขันน็อตขาดเลยนะ
เฮ้ย ใช่มากพี่
จริง
ขันเบอร์สิบเจ็ดขาดนี่ก็ถึงตั้งไว้ให้นะ
จริงเรื่องจริงเลย
ไม่ โต๊ะตั้งให้ดีด้วยนะ แล้วก็ไปตกสายเป็นเบาหวานลงไปในน้ำอีก
นี่เส้นใหม่เด้อเบอร์ที่หกเนี่ย
โยกตรงไหมนะ เดี๋ยวมันก็ตรงเลยตามเส้นเลยนะ